สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับช่วงเวลา สามทุ่มตรงของบ้านเรานะครับเป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับคู่นี้ทั้งสองทีมเนี่ยยังต้องเน้นมีเป้าหมายที่แตกต่างกันครับวิลล่าหนีตกชั้นเต็มตัวฟากทีมเยือนเชลซีรุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวิลล่ากลับมาเตะกันต่อในช่วงรีสตาร์ทหนึ่งเกมนะครับเสมอต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ ซึ่งรูปเกมเนี่ยต้องบอกนะครับว่ายังค่อนข้างน่าผิดหวังนักเตะยังไม่ค่อยฟิตครับเกมรุกฝืดแล้วก็เกมรับเนี่ยยังมีช่องโหว่ให้เห็นเยอะมากนะครับวันนี้ครับเจอกับทางเชลซีครับซึ่งสภาพทีมเนี่ยถือว่าพร้อมรบนะครับหลังจากแกนหลากหลายคนอย่างพวกคริสเตียนปูริสิตรูเบนลอฟตัสชีตเอ็นโกโรคองเต้เนี่ยต่างฟิตกลับคืนทีมนะครับวันนี้ครับแนวรุกถือว่าจัดเต็มนะครับมีเมสันแมลเทมี่อับราฮัมนะครับแล้วก็ทางวิลเลียนเนี่ยเป็นสามประสานกองหน้าแล้วก็แผงหลังกับแดนกลางเนี่ยถือว่าลงตัวมากขึ้นครับผมมองครับว่าเชลซีในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเป็นบอลที่เล่นเกมรุกกันดุดันครับการเข้าทำหลากหลายแล้วก็จุดสำคัญครับยามเจอทีมที่เกรดบอลเป็นรองเนี่ยพวกเขามักจะไม่ค่อยพลาดนะครับมาเยือนทางวิลล่าสภาพนี้ครับผมมองว่าเชลซีเนี่ยดูแล้วข่มสบุกบุกแบบสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เป็นต่อที่หนึ่งเมตรครับผมมองว่าเชลซีวันนี้ดูแล้วชนะตั้งไว้หนึ่งเมตรครับแล้วก็มีการเทเต็มด้วยการยิงขาดได้ไม่ยากเชียร์เชลซีครับบอลที่ครบเครื่องมากกว่าหลากหลายมากกว่าสุดท้ายเชื่อว่าวันนี้บุกเก็บสามแต้มแล้วก็ยิงขาดได้ครับเชียร์ทางเชลซีนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ